สวัสดีค่ะ นี่คือร้านไทยของนานา ที่แขกมาบอกว่ามันจะมาเซ้งต่อ มันทำเรื่องไม่ผ่าน ไอ้แขกอีกคนนึงก็จะมาเช่าต่อ มันกำลังไปทำเรื่องอยู่ มามันมีหน้ามาบอกว่าระหว่างที่มันไปทำเรื่อง แล้วมันทำเรื่องเสร็จแล้ว มันจะมาทาสีแต่งเติ่งโน่น มันจะเปิดร้านขาย เป็นร้านขายทอง มันมีหน้ามาบอกว่า ให้นานา หรือหยวนที่เป็นเจ้าของร้าน จ่ายค่าเช่าให้มันได้ไหม มันถ้ามันตกแต่งเสร็จภายในสองหรือสามเดือน มันจะจ่ายเอง โอ้ยอยากจะด่ามันว่ะ เอาสมองตนไหนมาคิดนะอีควาย แม่งไม่อยากจะด่า ทำให้เสียอารมณ์เสีย ใครโดนกูด่าไปแม่งโคตรสวย ก็เลยให้หยวนบอกไปว่า มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า กูขายของเก่าไม่ดีกว่าเหรอ กูเสียค่าเช่า กูให้มึงมาซ่อมแซมมาทาสี แล้วกูต้องมาจ่ายค่าเช่าให้มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า ก็เลย เอาของเก่ามาวางขายดีกว่า พูดกับไอ้แขกพวกนี้แม่งปัญญาอ่อนเห็นก็ได้ อย่างวันนี้เอาเห็ดมานั่งขายอีก มันผ่านไอ้แขกแต่คนละคน ไอ้สันดานแขกพวกเนี้ย ต่อดีจัง ที่กูไปซื้อของร้านมึงนะ กูไม่เคยต่อ มีแต่กูให้เกิน แม่งขายของ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ขายทำเหี้ยอะไร เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า มึงก็ขายไปเลยร้อยหนึ่ง ถูกตรงไหน แล้วมึงก็ปัดร้อย ซื้อของ สี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ มึงก็ปัดไปห้าสิบอีก ของกูนี่ร้านกูนี่ ทำไมร้านกูถึงอยู่ไม่ได้ ผัวกูนี่ ใครซื้อของ ตอนนั้นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีเศษห้าสิบ ผัวกูปัดลงค่ะ ไม่ได้คิดปัดขึ้นเลย ร้านกูถึงอยู่ไม่ได้ไง แล้วกูทั้งลดทั้งแลกทั้งแจกทั้งแถมก็ของเก่าของเน่าผักเน่ากูไม่ขาย กูต้องเอากูแจกฟรี อย่างเห็ดวันนี้ขายร้อยหนึ่ง ต่อเจ็ดสิบ จะไปให้เพื่อนมันที่สต็อกโฮล์มขาย มันบอกมันไม่ได้เอาเอง หากูเข้าป่าเดิน ขาแทบแหก ขอโทษนะคะที่คลิปนี้หยาบคายด่า เพราะว่ามันสุดๆ อดทนไม่ไหว บ้าบอปัญญาอ่อน เห็นกูเป็นอะไรแม่เห็นกูเป็นคนไทยไงกูไม่ได้โง่ปัญญาอ่อนนะ ไม่ขาย แจกเพื่อนกิน เอาไปให้แม่ใหญ่น้อยเนี่ยเตรียมใส่ถุงไว้แล้ว เอาไปให้แม่แฟน เอาไปให้เพื่อน ไปแจกเขาเอาไปให้ ร้านไทยอีกร้านหนึ่ง ให้คนไทยกินด้วยกันดีกว่า ให้ขายลดให้มันเจ็ดสิบเงินเหรอไม่ได้ดูถูก แต่มันเอามาโทรดูถูกพวกคนไทย ไม่ขายค่ะขอบอก ขอโทษนะคลิปนี้แม่นานาโมโหมากวันนี้ก็เลยเก็บใส่ถุงเนี่ยขายของเก่าก็เอาของเก่ามาขาย ขายไปอย่างนั้นแหละขายให้ร้านไม่ว่างเปล่าจะปิดไว้เฉยๆก็ได้ แต่มันไส้พวกมันเอาของมือสองมาขายเลย วางยังไม่เต็มเพราะที่บ้านเยอะมาก ยวนชอบสะสมของเก่า ดูเอามาวางขาย ขายสักเรือเรือรบนี่แหละวันนี้ทำความสะอาดข้างหลังแล้วมันไส้พวกมันอ่ะ เห็นเราเป็นคนไทยเป็นไงคนสแว่นก็ไม่ได้โง่นะมึง โมโหทิป ค่ะแค่นี้แล้วกันนะคะแม่นาโมโหอารมณ์เสียแม่นาก็มีการโมโหนะคะคนนะคะไม่ใช่พระอิฐพระปูนหรือไม่ใช่รูปปั้นที่จะไม่ได้มีการโมโห บ้าบอคอแตก โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะแฟนคลับทุกคนรักนะรักและคิดถึงทุกคนค่ะแล้วก็เลยคลิปนี้มาให้ ขอโทษด้วยนะคะที่ระบายไปทางนี้เพราะว่ามันโมโหจริงๆจะให้รู้มั่งสันดานของแขกมันเอาเปรียบ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ